一路征程，心中生桂芳，传播着真相，风波在人间，慈悲在心怀。
ฉันเป็นผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่ง อายุ 82 ปี ฉันชื่อ หลินไช่โจจู ใครๆก็เรียกฉันว่า หลินมามา ฉันเกิดที่ไต้หวัน และย้ายมาอยู่เมืองไทยกับสามี เมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว สามีของฉันเป็นวิศวกรเคมี และเราใช้ชีวิตในกรุงเทพอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ตอนที่อยู่ที่ไต้หวันฉันเคยนับถือศาสนาทั่วๆไป และแม้กระทั่งเมื่อมาเมืองไทย ฉันก็ได้ไปทำบุญในประเทศไทยอยู่หลายครั้ง ฉันได้รับหนังสือจ้วนฝ่าหลุน ซึ่งเป็นหนังสือที่มหัศจรรย์ จากนั้นฉันก็รู้ว่าฉันได้พบธรรมะที่แท้จริงแล้ว จากการที่ฉันฝึกฝ่าหลุนต้าฝ่า ตามหลักธรรมของจักรวาลคือความจริงความเมตตาและความอดทน ฉันรู้สึกว่า ฝ่าหลุนต้าฝ่า เป็นการบำเพ็ญตนเองที่เที่ยงตรงมาก จากคำพูดของอาจารย์ที่ว่าถ้าพวกเรามีจิตเมตตา ฉันจะไม่แสวงหาและปฏิบัติตัวเป็นคนดี เหล่าเทพเห็นแล้วก็ยังดีใจ เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ค.ศ. 1999 เจียงเจ๋อหมิน อดีตผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีน ได้ทำการปราบปรามผู้ฝึกฝ่าหลุนกงอย่างโหดร้าย ในรูปแบบการทำลายล้าง การประหัตประหารนองเลือด ควบคู่ไปกับการโกหกอย่างท่วมท้น ผู้ฝึกจำนวนนับไม่ถ้วน ถูกลักพาตัวไปอย่างผิดกฎหมาย ถูกทรมานจนเสียชีวิต จนกระทั่งถูกปล้นเก็บเกี่ยวอวัยวะ บางรายถูกบังคับจับส่งไปโรงพยาบาลจิตเวชเพื่อรับยาและฉีดยา ผู้ฝึกฝ่าหลุนกงทั่วโลก เริ่มใช้ทุกวิถีทาง ชี้แจงความจริงให้โลกได้รับรู้ และช่วยเหลือสรรพชีวิตในรูปแบบต่างๆ ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฉันไปที่ใจกลางของกรุงเทพเกือบทุกวัน ไปที่ตรงข้ามสถานทูตจีนประจำประเทศไทย เพื่อประท้วงอย่างสงบ ฉันส่งความคิดถูกต้องและฝึกท่าที่นั่น ฉันอธิบายความจริง บอกให้ชาวโลกรู้ว่าผู้ฝึกฝ่าหลุนต้าฝ่าเป็นคนดี และความจริงความเมตตาความอดทน เป็นสิ่งที่ดี
和平方式看
ผู้มีจิตเมตตาหลายคนเข้ามาถามฉันว่าทำไมฉันถึงนั่งสมาธิตรงข้ามสถานทูตจีน และพวกเขาก็รู้สึกประหลาดใจ
良好。
ฉันก็ตอบว่า สถานทูตจีนไม่เชื่อในความจริงความเมตตาความอดทน พวกเขารู้สึกว่ารัฐบาลชุดนี้มีปัญหา ทั้งที่การบำเพ็ญความจริงความเมตตาความอดทนเป็นเรื่องที่ดีขนาดนี้
那么我在中共大使馆对面坐。
ต่อมาก็มีพวกอันธพาลที่สถานทูตคอมมิวนิสต์จีนส่งมาแย่งป้ายผ้าของฉัน มาขัดขวางการอธิบายความจริง ใช้รถมาชนฉัน และตีแขนฉันด้วยท่อนเหล็ก ทำให้กระดูกแขนหัก
这个被中共
คนที่ขับรถที่ทำร้ายฉันบอกว่า พวกเขาไม่ได้อยากทำ แต่ก็ต้องทำ เพราะเขาต้องเลี้ยงดูลูกถึง3 คน ฉันบอกว่าไม่เป็นไร ฉันฝึกความจริงความเมตตาความอดทน ฉันแค่อยากบอกให้ทุกคนทำตามหลักการนี้ เขาก็รู้สึกเสียใจ
不是，
หลังจากที่ถูกรถชนแล้ว มีคนที่ทำงานอยู่ใกล้ๆ ชื่อแซนดี้ วิ่งมาดูเหตุการณ์ ซึ่งเขาอาจเคยฝึกฝ่าหลุนกง เขาบอกว่าผู้ที่ฝึกฝ่าหลุนกง โดนรถชนขนาดนี้ ก็จะไม่เป็นไร รถชนฉันและกระเด็นไป 20-30 เมตร
他很难过。
แล้วฉันก็กลับมานั่งสมาธิต่อ เขารู้สึกว่ามันน่าทึ่ง
撞的这个
สถานทูตจีนทำร้ายฉัน และถึงกับอยากจะลอบสังหารฉัน แต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้
接着做。
ฉันรู้ว่าสวรรค์มีตาฉันมีคำพูดจากใจที่อยากจะพูดถึงสีจิ้นผิง
大使馆。
ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีน สักเล็กน้อย
我知道。
หลายๆคนในตอนนี้บอกว่าคุณเป็นเผด็จการ และแม้แต่คำพูดที่แย่กว่านั้น แต่ฉันคิดว่าคุณอยู่ภายใต้ระบบคอมมิวนิสต์จีน
句肺腑之言。
คุณก็เคยเห็นพ่อของคุณถูกกระทำอย่างไร้ความยุติธรรม คุณควรจะรู้ถึงธาตุแท้ที่ชั่วร้ายของคอมมิวนิสต์จีน ในความตั้งใจเดิมของคุณ ตั้งแต่ปี 2012 คุณได้ตำแหน่งหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์จีน เชื่อว่าการประทุษร้ายฝ่าหลุนกง ไม่ใช่เจตนาของคุณ คุณควรจะเคารพนับถือศาสนา และความเชื่อดีกว่า
镇压法轮功不是你
ฉันเชื่อว่าคุณมีความดีงามอยู่ในใจ คุณเคยยกเลิกระบบ 50 ปีของค่ายแรงงาน คุณเคยส่งเจ้าหน้าที่หลายร้อยคนที่ประทุษร้ายฝ่าหลุนกงเข้าคุกโดยข้อหาทุจริต ถือว่าคุณได้ทำตามความต้องการของสวรรค์ แต่คุณยังติดอยู่ในระบบความชั่วร้ายของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
制度，你也
คุณปล่อยเจียงเจ๋อหมิน เจิ้งชิงหง และคนอื่นๆ แต่พวกเขาจะไม่มีวันปล่อยคุณไป ในขณะที่ชำระล้างอาชญากรรมทั้งหมดของพวกเขา
邪恶的体制中。
ฉันอยากจะบอกคุณเกี่ยวกับ 9 บทวิจารณ์พรรคคอมมิวนิสต์จีน ที่ตีพิมพ์โดย Epoch Times ในปี 2004 และหยิบยกทฤษฎีที่ว่าสวรรค์จะพิฆาตคอมมิวนิสต์จีน เนื่องจากคอมมิวนิสต์จีนต่อต้านเทพ ต่อต้านจักรวาล จึงมีภัยพิบัติจากธรรมชาติ จากมนุษย์ด้วยกันเองเกิดขึ้นมากมายดูภัยพิบัติทางธรรมชาติ และภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ภัยพิบัติที่มนุษย์สร้างขึ้น ภัยพิบัติใหญ่คือคำเตือนจากพระเจ้า ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์จีน คุณควรละทิ้งและสลายคอมมิวนิสต์จีนตามประสงค์ของสวรรค์ คุณจึงจะรอดพ้น เพื่อให้คุณได้รับการช่วยเหลือจากสวรรค์อีกครั้ง และมีอนาคตที่สวยงามและสดใส ไม่ใช่แบกรับกรรมแทนพรรคและจบลงด้วยจุดจบอันน่าเศร้า สุดท้ายนี้ ฉันขออวยพรให้ภรรยาและลูกๆ ตลอดจนครอบครัวของคุณมีความสุข แม้ว่าฉันจะอายุ 80 กว่าแล้ว แต่เพราะฉันปฏิบัติตามความจริง ความเมตตา ความอดทน ฉันมีความสุขทุกวัน และสุขภาพแข็งแรง หวังว่าคุณก็เช่นกัน ฉันยินดีที่จะร้องเพลงต้าฝ่าให้คุณฟัง และมีความสุขเช่นกัน
美好的祝福。我。
法轮大法好，法轮大法好，法轮大法是真话，火光普照。法轮大法好，法轮大法好，法轮大法是真话，火光普照。法轮大法好，法轮大法好，法轮大法是真话，火光普照。